สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ อ้วนบุณยกรนะครับ จากบุณยกร Channel อ่าบุณยกรเซอร์วิสนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีแก้นะครับ ทีวีที่เราต่อกล่องจานดาวเทียม แล้วภาพไม่เต็มจอนะครับผมนี่ วิธีก็คือเราต้องไปตั้งค่าตรงในส่วนของกล่องจานดาวเทียมนะครับผมเปิดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับนี่ปรับภาพให้เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูนะฮะ นะครับ ปรับภาพปรับค่าก่อนนะฮะ เชื่อว่าหลายท่านนะครับยังมีปัญหาอยู่ นะครับ กับการที่ว่าเวลาที่เราต่อจานดาวเทียมแล้ว ภาพไม่เต็มจอเห็นไหมครับนี่ปรับเสร็จแล้ว นะครับ ก็ ทีวีก็จะเต็มจอนะครับ นะเปิดทุกช่องก็จะเต็มจอหมด นะครับ เพราะว่าบางทีที่เราต่อกล่องจานดาวเทียมแล้วเราไม่ได้ปรับค่าในส่วนของกล่องนะครับทำให้ภาพเนี่ยไม่เต็มจอนะครับ ลองกลับไปทำดูนะครับ ไม่ว่าจะกล่องของตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ วิธีปรับคล้ายๆกัน นะครับ ปรับค่าเสร็จทีวีก็จะเต็มจอ นะครับ ด้านข้างจะไม่หายไป ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ